สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับภายหลังทันทีนะครับที่เพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงนะครับในเวอร์ชั่นของน้องแอ้มชลธิชาศิลปินค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์นะครับซึ่งเป็นเพลงสุดท้ายที่น้องแอ้มชลธิชานั้นได้ฝากไว้กับค่ายเพลงซองเดอร์ครับแล้วก็ยอดวิวนั้นพุ่งพรวดแบบน่าดีใจมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดนะครับหลังจากที่ MV เพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงได้ปล่อยลงมาในช่องของซองเดอร์นะครับน้องแอ้มชลธิชาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีนะครับต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงเพลงใหม่ล่าสุดจากแอ้มชลธิชาศิลปินค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์ครับถึงแม้เดิมจะสังกัดค่ายซองเดอร์ก็ตามก็ไม่ลืมบ้านหลังแรกเลยครับที่ให้ที่พักทำให้มีเพลงคำสัญญาที่ชานุมานและโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นครับโดยแอ้มชลธิชานะครับได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้ MV เพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงโดยมีข้อความระบุนะครับบอกว่าถึงแม้วันนี้น้องแอ้มจะได้รับโอกาสดีๆจากแกรมมี่โกลด์รับน้องแอ้มเข้าเป็นศิลปินในสังกัดแต่น้องแอ้มจะไม่มีวันลืมบ้านซองเดอร์หลังนี้ที่ให้ที่พักและช่วยประคับประคองให้ได้มีเพลงคำสัญญาที่ชานุมานจนพอเป็นที่รู้จักของพ่อแม่พี่น้องและแฟนเพลงและ FC ทุกท่านน้องแอ้มจึงขอมอบเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงเป็นบทเพลงกราบขอบคุณบ้านซองเดอร์และขอพรก่อนก้าวไปสู่บ้านหลังใหม่แกรมมี่โกลด์ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาฟังและติดตามเชียร์น้องแอ้มนะคะโดยภายหลังจากนั้นนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับ FC เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากนะครับอาทิซองเดอร์เป็นบ้านเกิดแกรมมี่โกลด์เป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ชีวิตในปัจจุบันที่จะต้องเติบโตในภายภาคหน้ามีความสำคัญต่อน้องแอ้มทั้งสองที่อีกหนึ่งข้อความระบุว่าน้องแอ้มเนี่ยเป็นคนเก่งสมวัยน่ารักพี่จะคอยเชียร์เป็นกำลังใจ FC น้องแอ้มนะจ๊ะรักรักอำนาจเจริญอีกข้อความบอกว่าน้องแอ้มเด็กดีสดใสพี่ดูตั้งแต่วันแรกที่ล้มพี่นนท์บอกตัวเองว่าทำไมน้องเสียงดีจังและคุยกับพี่ๆน้องๆบอกน้องคนนี้น่าจับตามองมากที่บ้านชอบทุกคนเสียงดีและน่ารักสดใสมากอีกหนึ่งข้อความนะครับบอกว่าชื่นใจจริงๆลูกเอ้ยขอให้ทุกย่างก้าวทุกเส้นทางเดินของหนูประสบความสำเร็จราบรื่นมีคนรักคนเมตตาโอบอุ้มค้ำชูส่งเสริมตลอดกาลนะลูกรักรักหนูมากนะคะคนเก่งที่สุดแสนน่ารักอีกข้อความนะครับบอกว่าขอให้น้องแอ้มเนี่ยได้รับพรจากพ่อปู่นะลูกนะให้โด่งดังข้ามภพข้ามทวีปปรารถนาใด ให้หนูได้สมดังใจปองทุกประการ เพลงไพเราะและมีมนต์ขลังวิเศษเหลือเกินลูก หนูเก่งมากค่ะ จับจิตจับใจขนลุกเลยค่ะ ดังๆปังๆ100 ล้านวิว มาเร็วไวนะลูกนะ อีกข้อความนะครับบอกว่าขอพรเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ประทานพรให้น้องแอ้มประสบความสำเร็จโด่งดังสมปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ น้องสาวพี่ร้องเพลงนี้เพราะมากครับน้องแอ้ม สดใสก้องกังวานมากครับน้องแอ้มน่ารักมากๆครับก็เป็นตัวอย่างข้อความนะครับที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อจากน้องแอ้มชลธิชากันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจดีๆนะครับที่มอบให้กับน้องแอ้ม แล้วก็ข้อความดังกล่าวที่น้องแอ้มได้โพสต์ออกไปเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าน้องแอ้มนั้นเป็นศิลปินที่มีความกตัญญูมากๆเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะไปอยู่ในค่ายสังกัดของแกรมมี่โกลด์แล้วก็ไม่มีวันลืมค่ายเพลงซองเดอร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ